แม่สวัสดีจ้า
จ้า
จ้า มื้อนี้มาเยี่ยมแม่ อันนี้บ้านหยังนะแม่
บ้านหนองกุงน้อย
บ้านหนองกุงน้อย
หมู่ 4
อำเภอโกสุมเนาะ
ตำบลแจ้งแก่ค่ะ อำเภอโกสุมเนี่ย
จ้ะ แม่ชื่อหยังคะ
ชูศรีค่ะ
แม่ชูศรี
พลอยไทย
แม่ชูศรีพลอยไทยเนาะ
จ้า
จ้ะ ที่นี่อยากฮู้ว่าแม่ก่อนที่จะได้มากินพอลินาเคดีเฮาเนี่ย แม่เป็นหยังคะ
แม่ก็เป็นเบาหวานนี่แหละ ก็ตัดตีนนี่แหละ
อ๋อ
ที่แรกตัดนิ้วแรกแล้วเด้
นี่แม่นบ่ ค่ะ
เออ มันบ่ดีหรอก มันลามมา ลูกสาวก็เลยว่าค้นหายาก่อนเด้ ลูกสาวก็เลยเอามาให้กินนี่เด้ ก็
จ้ะ
รู้สึกว่ามันดีล่ะ ดีกว่าเก่าหลายอยู่
จ้ะ เป็นมาโดนหรือยังคะนี่เบาหวานเนี่ย
ไม่ เกือบ 10 ปีแล้วเด้ แม่เป็นตัดนิ้วแรกก็ได้ 4-5 เดือนแล้ว
ค่ะ
นิ้วที่สองได้นี่ประมาณถึง 2 เดือนมันสิดีแล้วนี่ ของแม่นี่
ค่ะ เรากินโดนปานใดนี่แม่ฮู้ว่าแผลแม่เนี่ยดีขึ้น
แม่กินนี่หัวจะได้ 21 มื้อตัว อย่าไปยาเม็ดนั่นน่ะ มันไล่ตามเม็ด มันหมูกินมื้อละเม็ด
อันนี้นะแม่นวะ
จ้า เหลือเท่านั้นละกล่องหนึ่งค่ะ
เม็ดนี่นะ จ้า ในดีกาเนาะ
จ้า
แล้วยาน้ำเนี่ยเบิดขวดยังแม่
บ่
บ่ทันได้เบิดขวด
เหลืออยู่
แม่
สิได้กินได้โดนอยู่
ค่ะ จากที่อันนี้ที่มันลอกๆเนี่ยเนาะแม่เนาะ มันดีขึ้นบ่คะเนี่ย
ดีอยู่
หนูก็บอกว่าเห็นที่แรกอะเนาะ
ดีอยู่ ที่แรกมันสิขาบวมค่ะ
มันบวม
ขามันสิบวมสิไข้ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันก็ปวดออกฮ้อน เพราะว่ามันสาเหตุมันคือน้ำฮ้อนมันถืกที่แรกอะ
ค่ะ
น้ำฮ้อนถืกนิ้วก้อยนิดเดียว
ก่อนจะเปื่อยอะนะ
เออ แล้วบัดนี้มันตัวนิ้วก้อยมันบ่เป็นเด้ มันลามข้ามมานิ้วหนึ่ง
มันนิ้วนาง
เออ มานิ้วนาง เดี๋ยวได้ผ่างามที่แรก
ค่ะ
ผ่างามเดี๋ยวนี้ตัดนิ้ว ขึ้นกินนิ้วก็ตัดนิ้ว
ค่ะ
อยู่มาที่สอง แต่นิ้วบ่ทันดี มาได้เดือนกว่ามาเป็นอีกนิ้วหนึ่งอีกนี่สิแล้ว
เป็นนิ้วกลางตัดอีก
จ้า ก็เลยได้ตัด วันนี้ลูกสาวโทรมาว่าท่านว่าสิเอายาหมู่นี้มากิน ว่าสิไปแม่ตัดแม่เข้าเขียงแล้ว
จ้า
เขาเอาหมอเอาไปเข้าเขียงแล้ว
ลูกสาวอยู่ไสนะ
ลูกสาวอยู่สวิตค่ะ
โอ้ ต่างประเทศพุ้นนะ
จ้า มันก็เลยมาค้นหายาบ่ทัน
จ้า
เลยมาทันตอนแม่ตัดแล้ว เขาก็สั่งให้แม่กินทันที แม่ก็บ่กล้ากินดอก ย่านหมอเขาด่า ย่านหมอเขามาเด้ แต่กี้ความดันแม่มีแต่ 200 200 ค่ะ ไปหาหมอ เดี๋ยวนี้ความดันแม่ก็ปกติ เบาหวานก็ได้ 121 ก็ถือว่าปกติ
หลังจากกินเคดีแล้วนี่นะ
จ้า จ้า
แต่ตอนนี้ยังย่านหมออยู่บ่เนี่ย
บ่ย่านแล้ว หมอ แต่กี้หมอให้กินยาอยู่โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เขาสั่งให้กินอยู่อนามัยตามหมู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เขาถือว่าดีแล้ว เขาวางที่
อ๋อ
เออ
บ่ต้องไปโรงพยาบาลแล้วเนาะ
บ่ต้องไปโรงพยาบาล ได้ไปเบิ่งแต่แผลล่ะ นำหมอใหญ่เขา
แม่มั่นใจบ่คะว่าพอลินาเคดีที่ลูกสาวสั่งมาเนี่ย มันถืกกับแม่แล้วมันซอยแม่ได้
เออ ก็ว่ามันถือว่าซอยได้ ว่าแผลมันดีง่าย
ค่ะ
จ้า ก็ว่ามันแผลก็สิกินไปเบิ่งเรื่อยๆล่ะ ว่ามันสิดีขึ้นส่ำใด ค่ะ แผลหายก็คือโอเค
จ้ะ แต่ตอนนี้มั่นใจส่ำใดล่ะคะกับแผล เพราะหนูบ่เห็นแผล
เดี๋ยวนี้แผลน่ะมันเหลืออยู่หน่อยๆ หมอว่าเหลืออยู่ทอนิ้วก้อยเนี่ย นิ้วก้อยปลาย